ในตอนที่ 8 นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการวัดความยาวของชิ้นงานนะครับ ในส่วนที่เป็นกรุ๊ปนะรวมถึง component ด้วยนะ เรามาดูความแตกต่างกันนะครับว่ามันทำงานยังไงถึงจะให้เร็วนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำ component กับกรุ๊ปเนี่ยมันต่างกันนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะใช้ plugin ช่วยนะครับ เพราะว่าการเขียนโครงหลังคาเนี่ยทุกคนต้องการรู้อยู่แล้วว่าต้องการเหล็กอะไรบ้างถูกไหมครับ เอาละเดี๋ยวผมขอใช้ extension ที่ชื่อว่า 1001 บิตนะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้จักดีนะ ก็เดี๋ยวผมทำขึ้นมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำหลังคาขึ้นมา เอาแบบ ปั้นหยาแล้วกันนะครับ เป็นปั้นหยา แบบนี้แล้วกันนะครับ ทรงแปลกๆนิดนึงนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะ estimate นะ ในส่วนที่เป็นเหล็กนะครับทำโครงหลังคานี้นะครับ กดที่ face นะครับ กดบริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งพื้นฐานธรรมดานะครับ ของ plugin ตัวนี้นะ ที่จะเอามาใช้งานได้นะครับ export ออกไป นะครับอย่าสนใจอะไรมากนะ เราสนใจการนับจำนวนดีกว่านะครับ plugin ตัวนี้มันก็โหลดได้ฟรีอยู่แล้วครับ ก็จะสร้างเหล็กนะครับขึ้นมาเดี๋ยวผมระเบิดออกก่อนนะ explode โอเคครับ ก็ออกคำสั่งสร้างเหล็กนะครับ โดยที่เราจะเลือกนะครับตามค่า default เลยนะ ตั้งไว้ครับ แต่ระยะของจันทันเนี่ย ให้เราปรับสัก1เมตรครับ ความห่างนะ ส่วนระยะห่างของแปครับ ให้ใช้ 0.32 นะครับ โอเค กด create เลยครับปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะโปรแกรมมัน generate ให้ครับ และตอนนี้ครับเราก็จะได้ในส่วนที่เป็น นะครับโครงเหล็กขึ้นมาแล้วนะครับ และนี่คือโครงหลังคาทั้งหมดนะครับ ที่เราอยากจะวัดนะครับความยาวนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทดลองวัดความยาวแปนะครับทำยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนดูนะว่าชิ้นงานของเราเนี่ยไม่ใช่เป็น component นะครับ มันเป็นกรุ๊ปนะครับ แล้วดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกแปบริเวณนี้ให้ดูนะ เป็นกรุ๊ปทั้งหมดนะครับ แล้วผมออกคำสั่งนะครับ เพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือกครับ ดูนะเป็นยังไงนะครับ งานเข้าเลยครับ เพราะมันเป็นกรุ๊ปนะครับ ถึง report ได้ก็ใช้งานยากมากนะครับ ดังนั้นเองนะครับ การวัดความยาวนะครับ มันไม่ make sense เลยนะที่เราจะไปนับ component ทีละตัวนะ ไป make component make component make component นะครับ จากนั้นมาก็มาวัดความยาวรวมเนี่ย มันเสียเวลามากนะครับ ดังนั้นเองนะครับ ถ้าเจอกรณีแบบนี้นะครับ ให้เราไปตั้ง layer ครับ คือถ้าเราพูดถึงชิ้นงานทั้งหมดนะครับ คืออะไรเนี่ย ให้เรานะครับไปตั้ง layer ที่ layer นะ ในเวอร์ชันใหม่จะเรียกว่า tag นะครับ แต่ในเวอร์ชันเก่าจะเรียกว่า layer นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะ ตั้งชื่อ layer ว่าแป นะครับ จันทัน จันทัน นะครับ ตะเข้ นะครับตะเข้นะครับ ตะเข้ แล้วก็นะครับ ดั้ง อกไก่อกไก่ครับ อกไก่ มีแปรอกไก่ตะเข้จันทันนะครับคือมันไม่มีดั้งนะครับเสไม่มีนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เขียนนะครับ จะได้มาเลือกตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ย้าย layer ไปอยู่ layer แปรตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้แปร นะครับเรียบร้อยละก็แนะนำให้ใช้โหมดนะครับ color by layer นะ อันนี้คือสั่งพื้นฐานนะไปดูใน 3d.com นะครับผมสอนไว้เยอะมากนะ color by tag นะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะดูสีนะครับก็ปรับสีให้มันต่างกันนิดนึงนะ จะได้เห็นว่ามันต่างกันครับ ตะเข้ แล้วก็ อกไก่ แปรครับ แปรเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เข้าไปข้างในครับ แล้วก็ย้าย layer ครับ ให้อยู่ layer แปร สีเหลืองนะครับมันก็จะขึ้นมาหมดเลย นะครับก็เป็นแปร นะครับแล้วก็ Ctrl A ก็ได้นะอันนี้ง่ายดีครับแปร Ctrl A แล้วก็แปร ถ้าอยู่ในกลุ่มนะครับมันใช้งานก็คือ Ctrl A ก็คือเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็แปร นี่นะครับ easy and fun เลยนะโอ้โห นะครับแค่ย้าย layer นะ คือ organize layer เนี่ยสำคัญมากนะครับ อันนี้คือแปร แล้วก็แปร แล้วก็แปรครับ แล้วก็แปร นะไม่จำเป็นต้องทำเป็น component ก็ได้ครับ เรียบร้อยเลยต่อไปครับตรงนี้คือจันทันนะ ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ ก็คือย้าย layer แค่นั้นเองนะจันทันนะครับเนี่ย นะครับผมจะระเบิดออกนะ explode นะครับ และผมจะย้ายให้อยู่ใน layer จันทัน นะครับแล้วผมจะ make group ไว้ด้วยกันนะ เรียบร้อยครับสีเปลี่ยนละต่อไปครับ ก็เป็นในส่วนที่เป็นตะเข้ครับ นี่คือตะเข้นะ ตะเข้สันครับ นี่คือตะเข้สัน นี่คือตะเข้รางนะครับ ตะเข้สัน ตะเข้ราง นะครับแล้วก็ เลือกนะครับ เรียบร้อยครับเราก็จะได้นะในส่วนนี้ นะครับ โอเคก็จะย้ายอยู่ layer ตะเข้ จะได้มาสุดท้ายครับอันนี้คือเป็นอกไก่นะครับ เราก็จะย้ายอยู่ layer อกไก่ นะครับอกไก่ ถูกไหมโอเค แต่จริงแล้วมันก็อาจจะเป็นตะเข้นะตรงนี้ ตรงนี้เป็นตะเข้นะ ตรงนี้เป็นตะเข้นะครับ ช่างมันเลยช่างมันเลยช่างมันเลยนะไม่เป็นไรครับเราเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีนะครับอ่ะ ก็เป็นอกไก่แล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่มาเรียนทำโครงหลังคานะครับอ่ะถ้าเราแยก layer กันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะเราก็สามารถที่จะ report ได้ครับโดยการนะครับเลือกทั้งหมดครับ นะ เนื่องจากแปนี่มันเอาระเบิดออกอันนึงก่อนนะ คือถ้าเราไม่ระเบิดออกบางทีมันก็จะไม่สามารถจะเลือกได้นะครับ แล้วก็ตัว จันทันก็ระเบิดออก export เลือกทั้งหมดนะครับจากนั้นไปที่คำสั่งครับเพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือกนะครับ และตอนนี้เห็นไหมครับ โอ้โหมันจะ list ออกมาเป็นกรุ๊ปกับ layer เห็นไหมครับตรงนี้ออกมาซึ่งตรงนี้มันเสียเวลานิดนึงนะที่เราต้องมานั่งดูเองนะครับและนี่เนี่ยการถอดแบบ layer เนี่ยแนะนำครับแบบนี้มันเสียเวลาครับให้เราไปถอดแบบนี้ดีกว่าครับ เลือกไปที่เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลครับ จากนั้นนะให้ไปเลือกที่ tag ครับ แล้วเราก็เลือกแป จันทัน ตะเข้ แล้วก็อกไก่ครับ จากนั้นนะครับ tag reporting เนี่ยให้เราเลือกออกความยาวเป็นเมตรครับ easy and fun ครับ แค่นี้เองครับจบเลยอ่ะกด apply ครับปึ๊บ นี่แหละครับคือความยาวทั้งหมดครับ เดี๋ยวผมจะปรับโหมดก่อนนะสีเนี่ย color barrier ออกไปแล้วไม่เอาแล้วนะไม่ดูละ แล้วตอนนี้ดูนะครับว่าผมกด refresh 1ครั้งครับ แล้วคราวนี้ครับเรามาดูจันทันครับ เห็นไหมครับว่านี่คือสีจันทันครับ นี่คืออะไรครับตะเข้ อกไก่ แล้วก็แปครับ เห็นไหมครับว่านี่คือการนับจำนวนวัสดุนะครับชีวิตดีๆครับกดปุ๊บออกมานี่แหละครับคือความยาวทั้งหมดนะครับ easy and fun เลยนะนี่ครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเอาละนั้นจำให้ดีนะครับเวลาเราทำงานครับถ้าเรามีชิ้นงานเยอะแบบนี้ครับแล้วมันเป็นกรุ๊ปนะครับไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเป็น component นะครับเราแค่โยน layer เข้าไปครับให้ชิ้นงานนั้นอยู่ layer ชื่ออะไรจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะถอดความยาวของ layer นั้นทั้งหมดได้นะครับซึ่งจะเป็นความยาวเหมือนกับ component นะครับวัดความยาวด้านที่สุดตามแกนนะครับและนี่แหละครับคือการวัดความยาวของกรุ๊ปนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับด้วยการใช้ layer ครับผม